ยง อ่านตามคะต้าเสี่ยง
ป้าเสี่ยง
ต้าเสี่ยง
ป้าเสี่ยง
ช้าง
ช้าง
ต้าเสี่ยง
ป้าเสี่ยง
ช้าง
ช้าง
อ่านี่ หยี
อี
หยี
อี
ปลา
ป้า
ปลาอันนี้นี่เราดูนี่เรานี่เราดูเฉอ
เสือ
เฉอ
เสือ
งู
งู
อ่ะอันนี้หยี
อี
หยี
อี
ปลา
ปลา
ตาเสี่ยง
ตาเสี่ยง
ช้าง
ช้าง
หนีสีฮวน
สีจีฮวง
เฉินเมอ
เฉินเมอ
ตงอู
ตงอู
คุณชอบสัตว์อะไร
คุณชอบสัตว์อะไร
อ่ะไหนหนูชอบสัตว์อะไรคะหนูชอบอันไหน
ชอบอันนี้กับอันนี้
ชอบอันนี้ อันนี้ อันนี้ใช่ไหมอ่ะ อันนี้วอสีฮวน
วาสีวัน
หยี
อี
วอสีฮวน
วาสีวัน
หยี
อี
ฉันชอบปลา ฉันชอบปลา
ฉันชอบปลา
โอเค เก่งมาก